สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีสูตรนางฟ้าสองตัวบนล่างเข้าดีมากๆ ของหนึ่งธันวามาลุ้นกันต่อนะคะ ตั้งชื่อให้ดูสวยงามนะคะ ขอให้เป็นเลขนางฟ้าเข้าเหมือนงวดที่แล้วทั้งล่างทั้งบนนะคะ มาดูกันเลยนะคะเพื่อนๆ วิดีโอนี้ทำขึ้นเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกๆคนที่เข้ามาดูมีโชคมีลาภหลับให้ได้เงินหมื่น ตื่นให้ได้เงินแสนเงินล้าน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะทำเป็นแนวทางตามสูตรลอตเตอรี่นะคะ ฝากช่องเลขแม่นๆมาแชร์ด้วยค่ะ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้วิเศษเราไม่รู้ว่าลอตเตอรี่จะออกอะไรนะคะทำไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากรัฐบาลเท่านั้นนะคะ มาดูกันเลยนะคะเพื่อนๆ จะทำให้ดูแค่ย้อนไปแค่งวดที่แล้วนะคะเพื่อนๆ งวดที่แล้วเราได้เลขเด่นเราศูนย์ หนึ่ง สี่ หกนะคะ เราจับสองตัวนะคะเพื่อนๆ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หกนะคะ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก แล้วก็สี่ หกนะคะ เข้านะคะ เข้า หนึ่ง หก สี่ หกนะคะ ออก หก หก หนึ่งนะคะเพื่อนๆ ล่าง สี่ หกนะคะ คือเข้าดีมากนะคะ ตัวนี้ออกตัวกลับนะคะเพื่อนๆ ก็ถือว่าถูกนะคะ สี่ หก เราก็ถูกนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครได้ดูอ่าย้อนดูคลิปแต่ไม่ได้ลง อี พี ไว้นะคะ มันเป็นตัวเลขพิเศษที่เอามาจากอาของเพจแม่น้ำหนึ่งนะคะ แอดลงไว้มันเป็นเลขขันน้ำมนต์นะคะ ถ้าถ้าเพื่อนๆได้ดูน่าจะถูกนะคะ เพราะว่าแต่ตัวแต่แต่เลขตัวนี้มันมันมันเป็นเลขสูตรนะคะ ไม่ไม่เกี่ยวกับเลขขันน้ำมนต์ เลขขันน้ำมนต์รู้สึกจะลงคู่กับฮานอยอะค่ะ รู้สึกจะลงก่อนเป็นอาทิตย์เลยนะคะ เป็นอาทิตย์เลยอะค่ะ ประมาณ เจ็ดแปด วันเลยค่ะ ก่อนก่อนวันที่สิบหกนะคะ คือหนึ่งสี่หกนะคะ แอดก็ยังเสียดายถือว่าเราไม่มีโชคนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆดูก็อาจจะถูกนะคะ เพราะว่าแอดลงไว้แล้วก็เขียนแล้วก็พูดไว้ว่า หรือว่าพิมพ์ไว้นี่แหละค่ะว่าอ่าเลขขันน้ำมนต์นี้เป็นของงวดวันที่สิบหกของ สิบหกพฤศจิกาเป็นเลขขันน้ำมนต์ของครูบาไก่ที่แม่น้ำหนึ่งเอามาแจกในแฟนเพจนะคะ พอดีอ่าแอดเป็น เอฟ ซี ด้วยค่ะ ก็เลยเอามาฝากแต่งวดนี้เดี๋ยวจะถ้าได้มาอีกเดี๋ยวจะเอามาลงให้ดูด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าไม่ได้เอามาลงซ้ำนะคะ คือทำไว้อยู่แต่ว่าคิดว่าลงไปแล้วก็เลยไม่ได้เอามาลงนะคะ ก็ยังเสียดายอยู่เหมือนกันนะคะ แต่งวดหน้าแก้ตัวใหม่นะคะเพื่อนๆ งวดหน้าเรานะคะ เราได้แล้วนะคะ เลขเด่นของเรา หกห้าเก้าหนึ่งนะคะ หกห้าเก้าหนึ่งนะคะ เรามาจับกันเลยนะคะเพื่อนๆ เรามาจับเลยค่ะ อ้าว ห้าหกนะคะ ห้าเก้านะคะ ห้าหนึ่ง หกเก้า หกหนึ่งนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เก้าหนึ่งนะคะ หนึ่งธันวาเรานะคะเพื่อนๆหนึ่งธันวาหกสามเรามาดูนะคะ ขอให้เพื่อนทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะคะ มีโชคมีลาภถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆนะคะ ให้ได้มีเงิน กลับบ้านไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ที่ต่างจังหวัดนะคะ แอดก็อยากถูกเหมือนกัน อยากมีเงินกลับบ้านเหมือนกันค่ะ ขอให้เพื่อนทุกคนนะคะ จับลอตเตอรี่ใบไหนก็ขอให้เป็นรางวัลเป็นโชคเป็นลาภทุกๆคนเลยนะคะ ขอให้เพื่อนทุกคนมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆนะคะ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะคะ คาถาที่ลงไปให้เพื่อนๆลองไปเยาะไปดูนะคะ ได้ผลนะคะ มีคนได้ สวดแล้วซื้อสวดก่อนซื้อนะคะ สวดก่อนซื้อสามวันห้าวันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ ว่าถ้าเรา ถูกแล้วเราจะนำเงินนั้นไปทำบุญนะคะ ทำเท่าที่เราไม่เดือดร้อนนะคะห้าบาทสิบบาทก็ยังดีนะคะ เราไม่ต้องทำให้เราเดือดร้อนนะคะทำให้เราอ่าเราอยู่ได้นะคะ มีน้อยเราก็ทำน้อยนะคะทำตามน้อยอยู่ที่จิตศรัทธาของเรานะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆ เงินทองไหลมาเทมา มีโชคมีลาภ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากไปพิจารณาดูนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกัน นานๆนะคะ ขอให้เพื่อนทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะ ถ้าเราไม่ได้ไปวัดหรือไม่มีเวลาไป วัดงานยุ่งก็ นำเงินที่เราถูกนะคะ แบ่งซื้อ อ่าขนมซื้อของกินให้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ หรือว่าโอนไปให้ท่านก็ได้นะคะ จะมากจะน้อยเงินนั้นก็เป็นเงิน ก็เป็นเงินบุญที่เราตั้งใจให้ท่านนะคะ พระในบ้านสำคัญที่สุดนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเงินทองไหลมาเทมา สวัสดีค่ะ